เนื่องในวันแม่แห่งชาตินี้นะคะ ประชาชน ทั่วประเทศนะคะก็จะประดับธงชาติ แล้วก็มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือแม่หลวงของเรานะคะ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ เด็กๆก็อาจจะเห็น ในวันที่ 12 สิงหานี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ ในวันที่ 12 สิงหานี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ เด็กๆก็ควรที่จะระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิดเรา ผู้ที่คอยอบรมเลี้ยงดูเรามาจนเติบใหญ่นะคะ วิธีการบอกรักง่ายๆเลยค่ะ ก็อย่างเช่น ทำการ์ดให้คุณแม่ค่ะ เด็กๆอาจจะเขียนเองระบายสีเอง บอกรักคุณแม่ผ่านการ์ดนะคะ หรือจะเป็น ดอกมะลิ บ้านใครมีดอกมะลิเด็กๆก็สามารถนำดอกมะลิไป กราบคุณแม่ได้นะคะ ที่จะให้ดีที่สุดเลยนะคะ โอ้ยสั่นอีกแล้ว พอเปิดปุ๊บสั่นเลย ปิดอินเทอร์เน็ตก่อน ในการบอกรักที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือการเข้าไป กราบคุณแม่ เด็กๆก็เข้าไปนั่งกราบที่แทบเท้าของคุณแม่นะคะ เด็กๆก็เข้าไปกราบที่เท้าของคุณแม่ บอกรักคุณแม่แล้วก็กอดคุณแม่หอมแก้มคุณแม่ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆโตเด็กๆก็อย่าลืมที่จะเลี้ยงดูคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าเด็กๆโตขึ้น เด็กๆก็จะลืม ถ้าเด็กๆโตขึ้น เด็กๆก็อย่าลืมที่จะทดแทนพระคุณของคุณแม่ ของคุณพ่อ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดเรามานะคะ